เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระชนมายุครบ 84 พรรษา เราทุกคนขอทำความดี เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน และในวันนี้แผนกการบัญชี ขอขับร้องบทเพลงประจำสถาบัน เพื่อคล้องใจทุกคนให้รวมเป็นหนึ่ง และเป็นของขวัญให้พ่อ
หากจะหาของขวัญ ให้พ่อสักกล่อง เราทั้งพ้องจะพร้อมกันได้ไหม บวกกันเป็นดินเดียว ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่เป็นมา ช่วยกันทำความดี ให้พ่อได้สุขใจ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไปอย่างที่แล้วมา มิ่งมหามงคลชนทั้งชาติ ขอประกาศเทิดไท้พระทรงศรี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วราชทั่วธานี ขอบารมีคุ้มองค์ทรงพระเจริญ
บทเพลง เพราะเราผูกพัน
มาพร้อมใจรวมกัน เชื่อมสายใยเป็นหนึ่งเดียว รักกันให้แน่นเหนียว เพื่อเป็นพลัง ที่ที่เคยรวมเรียน แห่งนี้คือความผูกพัน ทุกข์หรือสุขมีกันตลอดมา ใต้ร่มเงาใบบังเราเคยสัมพันธ์ เคยอยู่เคยเคียงคู่ บากบั่นเคียงกันเรื่อยมา ทุกเราแชร์ใจกันรวมเป็นพลัง ฟันฝ่าสู้มา ด้วยกำลังใจ ประสานใจกันและกัน สร้างสรรค์ในวันก้าวไกล จับมือกันไว้ก้าวไปพร้อมกัน หากแม้ว่ากายห่างไกล แต่สายใยคงผูกพัน รักกัน เลือดน้ำเงินขาวเพราะเราผูกพัน ใต้ร่มเงาใบ บางเราเคยสัมพันธ์เคยอยู่เคยเคียงคู่ บากบั่นเคียงกันเรื่อยมา ทุกเราแชร์ใจกันรวมเป็นพลัง ฟันฝ่า สู้มา ด้วยกำลังใจ ประสานใจกันและกัน สร้างสรรค์ในวันก้าวไกล จับมือกันไว้ก้าวไปพร้อมกัน หากแม้ว่ากายห่างไกลแต่สายใยคงผูกพัน รักกัน เลือดน้ำเงินขาว เพราะเราผูกพัน เรา e.tech เลือดสีเดียวเป็นเกลียวผูก เราเป็นลูกน้ำเงินขาวสมานฉันท์ เพื่อนพี่น้องพร้อมใจพร้อมผูกพัน เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีให้ e.tech เรา ขอบคุณค่ะ
ครับตบมือด้วยครับ แม่ต้องให้บอก ครับด้านบนนะฮะใน40คนนี่ดูกันเองนะฮะจะมีคณาจารย์ด้วยกัน3คนนะฮะ อาจจะหน้าตากลมกลืนกับนักเรียนไปด้วยนะฮะ แต่บางคนก็เด่นชัดที่สุดเลยนะฮะ อ๋อยังกรี๊ดไม่เลิกเหรอฮะ กรี๊ดเสร็จเมื่อไหร่โทรบอกเลยฮะ